ทั่วโลกยังคงฉลองวันเกิดให้กับน้องลิซ่าอย่างต่อเนื่องแต่แฟนคลับหลายคนก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมโรเซ่บล็กพิงมาอวยพรวันเกิดให้น้องลิซ่าช้ากว่าคนอื่นในวงทั้งเจนนี่และจีซูรวมถึงน้องลิซ่าอาจจะกลับเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด้วยเครื่องบินส่วนตัวเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนคลับน้องลิซ่าทุกท่านคือตอนนี้ต้องบอกว่าทั่วโลกอวยพรวันเกิดให้น้องลิซ่าเยอะจริงๆนะฮะทั้ง C e o โอคนดังของแบรนด์บุนเกอรี่อย่างคุณชองคิสตอฟบาบินก็มีการมาโพสรูปอวยพรวันเกิดน้องลิซ่าผ่าน I g จ t o r y ด้วยทั้งศิลปินคนไทยที่ไปดังในเกาหลีอย่างคุณสอนหรือคุณมินนี่รวมถึงรุ่นพี่ในค่าย YG อย่างวงวินเนอร์ด้วยทีนี้หลายคนก็ยังสงสัยนะว่าเอทำไมโรเซ่ b l a c กพิงคเพื่อนสมาชิกในวงแบล็กพิงคตที่สนิทก ก็คือตอนนี้โลเซ่ยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกาอยู่ลอสแองเจลิสนะครับซึ่งเวลาช้ากว่าที่ไทยประมาณ14ชั่วโมงนั่นเองเพราะฉะนั้นวันที่27มีนาของโลเซ่ก็จะมาช้ากว่าคนอื่นทั่วโลกครับก็เลยมาอวยพรวันเกิดให้น้องลิซ่าช้านั่นเองส่วนแฟนคลับชาวไทยก็ขอยกให้ท่านนี้เลยแล้วกันนะฮะไปชูป้ายวันเกิดน้องลิซ่าทุกที่จริงๆครับทั้งสยามพารากอนเซ็นทัลเวอร์สสยามนะฮะที่สําคัญใส่เสื้อแบรนด์เซลีนสีชมพูน่ารัก,น,รกน่ารักด้วยหลายๆคนก็เลือกทําความดีทําาาบุญนะะนนนใววัเเกกิดขออองง้ลซ่่็ชื นองลิซ่ามาเห็นก็คงมีความสุขมากเลยครับในส่วนของร้านอาหารที่นองลิซ่าไปกินเมื่อวานนะฮะก็เริ่มมีแฟนกลับไปตามรอยแล้วซึ่งเขาก็รีวิวมาว่าอาหารค่อนข้างอร่อยมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับโมเมนต์นะ่าประทับใจในร้านอาหารก็ยังมีมาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะฮะนี่ครับเป็นจังหวะนี้ที่พี่คนนี้เอามือมาอบน้องลิซ่าตอนถ่ายรูปแต่ด้วยความที่เป็นกันเองของนองลิซ่านะครับน่ารักจริงๆไม่ถือตัวนะฮะยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้แหละครับคนทั่วโลกถึงชื่นชอบนองลิซ่านะฮะดาราดังที่ถ่ออมตตัวววแลละิิิิดนนนจรจรงๆส่่ีกกคป็็เหา นองลิซ่าเนี่ยขับรถด้วยตัวเองนะฮะตอนแรกหลายคนไม่นึกว่านองลิซ่าจะเป็นคนขับแต่ปรากฏว่าพอกําลังจะเดินไปที่รถนองลิซ่าอ้อมไปฝั่งคนขับเพราะก่อนหน้านี้แฟนคลับไม่แน่ใจว่านองลิซ่าขับรถไปหรือเปล่าซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะเป็นข้อพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่านองลิซ่านั้นขับรถเป็นนะฮะเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นนองลิซ่าขับรถโกคาร์ทส่วนใครหลายคนที่สงสัยว่านองลิซ่าจะฉลองวันเกิดที่ประเทศไทยหรือประเทศเกาหลีก็น่าจะเป็นไปได้สูงว่าเธอจัดไปทั้ง2ประเทศเลยครับเมื่อคืนมีแอคเคาท์ทวิตเต ลอดภัยนะลิซาแล้วก็มีการให้ข้อมูลว่าลิซาเนี่ยขึ้นเครื่องบินส่วนตัวกับเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงมีคนที่ทํางานสนามบินนะฮะบอกว่าเห็นน้องลิซ่าด้วยแต่ไม่ได้ถ่ายภาพไว้นอกจากนี้ทางญาติสนิทของน้องลิซ่านะครับอย่างคุณก้อยก็มีการมาโพสต์คําว่าสวัสดีเป็นภาษาเกาหลีด้วยแล้วก็มีเพื่อนเพื่อของเธอนะฮะมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าเดินทางให้สนุกปลอดภัยนะก็เป็นไปได้สูงครับว่าคุณก้อยนั้นกลับเกาหลีไปกับน้องลิซ่าด้วยนั่นเองแฟนคลับหลายคนก็แซวนะว่าเอจะเป็นเจนนี่หรือว่าดีเจสเน็กนะที่เอาเครื่องบินส่วนตัวมารับน้องลิซ่ากลับเกาหลีกัน <c oughs> ใครจะเป็นคนเหมาลํามา ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะครับปีนี้ได้ฉลองวันเกิดทั้งที่ไทยและเกาหลีเลยแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณจริงๆที่มอบความสุขให้แฟนคลับชาวไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ เพราะว่าประเทศไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีแต่ข่าวหนักๆทั้งนั้นอ่ามีข่าวที่น้องลิซ่ากลับไทยมาเนี่ยแหละครับที่ทําให้แฟนคลับหลายคนใจชื้นขึ้นมาหน่อยแล้วก็ทําให้ร้านอาหารหลายๆร้านนะฮะได้รับอันนีส่งดังขึ้นจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นร้านหมูกระทะร้านขนมเบื้องร้านอาหารฝรั่งเศสแล้วก็ไม่แน่นะอาจจะมีร้านอื่นๆด้วยยังไม่ได้ปล่อยภาพออกมานะครับยังไงมาเฝ้ารอดูติดตามกันนะว่าสุดท้ายแล้วน้องลิซ่าอยู่ไทยหรือเกาหลียังไงเดี๋ยวก็คงมีภาพออกมานั่นเองแหละครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครรัับไไว้มมมีออะจะจปเเเดตตพิิ่ อ่ขอบคุณมากครับมีความคิดเห็นอะไรก็แสงไว้ได้เลย